สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาฟังเรื่องของ Leicester City สนใจคว้าตัวปาสคาล สตรูอิกเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ล่าสุดนะครับมีข่าวลือเกี่ยวกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่กำลังให้ความสนใจปาสคาล สตรูอิกกองหลังดาวรุ่งของสโมสรลีดยูไนเต็ดวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้หลายคนเนี่ยอาจยังไม่ทราบว่าแข้งดาวรุ่งรายนี้เป็นใครดังมาจากไหนเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักพอสังเขปนะครับจุดเริ่มต้นปาสคาล สตรูอิกเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งกับเยาวชน เอ ดี โอ เดนฮาร์กเมื่ออายุได้ เจ็ด ปีก่อนที่ย้ายมาเล่นให้กับสโมสรอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในปี สองพันสิบหก ด้วยสัญญา สอง ปี ต่อมาในเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด นะครับสตรูอิกเนี่ยเซ็นสัญญา สาม ปีกับสโมสรลีดยูไนเต็ดเขาเข้าร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็มีชื่อเป็นแข้งตัวสำรองในเกมแพ้ให้กับแอสตันวิลล่า หนึ่งประตูต่อศูนย์สตรูอิกนะครับได้มีรายชื่อเป็นแข้ง สิบเอ็ด ตัวจริงของลีดยูไนเต็ดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีตลอดฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า แล้วก็เป็นแข้งคนสำคัญที่พาทีมคว้าแชมป์ Professional Development League เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า โดยสามารถเอาชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้จากการดวลจุดโทษหลังเสมอกันที่ เก้าสิบ นาที ศูนย์ประตูต่อศูนย์ รอบสุดท้ายในศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับเพลย์ออฟรอบรองชนะเลิศกับดาร์บี้เคาน์ตี้เขามีชื่อเป็นแข้งตัวสำรองทั้งสองนัดโดยแต่ว่าเขาไม่รับโอกาสจากมาเซโล อิเบลซาลงการแข่งขันและก็ลีดเนี่ยพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสาม รวมทั้งสองนัดวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยแข้งรายนี้มีโอกาสในการลงสนามเป็นแมตช์แรกให้กับลีดยูไนเต็ดโดยการลงมาแทนเฮลดอร์กอสตาในนาทีที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็จบเกมนะครับลีดสามารถเอาชนะฮันซิตี้ในบ้านไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ลักษณะที่สองของเขาเนี่ยมาในรูปแบบของการแข่งขันดังต่อไปนี้สตรูอิกเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมในปี สองพันยี่สิบ ในเกมที่ลีดยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลและเขาได้รับโอกาสในการลงสนามอีกครั้งในเกมที่พบกับสโมสรชาตันเอลิติกเกมสุดท้ายของฤดูกาลสโมสรลีดยูไนเต็ดนะครับสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยสามารถจบอันดับที่ สาม ในศึกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แล้วก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาลุยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ข้อมูลเกี่ยวกับสไตล์การเล่นของแข้งรายนี้เท่าที่หามาได้นะครับเขาสามารถเล่นบอลด้วยเท้าซ้ายในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นหลักและก็สามารถเล่นเป็นกองกลางตัวรับได้ทางเว็บไซต์เนี่ยยังมีข่าวลืออีกว่านักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ภายใต้การคุมทัพของมาเซโล บิเอลซาได้ถึง ห้า ครั้งในฤดูกาลที่แล้วก่อนจะเปลี่ยนไปเล่นฟุตบอลระดับท็อปอย่างราบรื่นลงเล่นทั้งหมด สิบห้า นัดสำหรับสโมสรของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้จากการพัฒนาอย่างรวดเร็วของเขาเนี่ยมีรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็นาโปลีสนใจเขาแล้วก็เขาอยู่ภายใต้สัญญากับลีดยูไนเต็ดจนถึงฤดูร้อนในปี สองพันยี่สิบสี่ โค้ชทีมชาติเบลเยียมพูดคุยกับปาสคาล สตูอิกเนี่ยพยายามโน้มน้าวให้เขาเลือกทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเป็นตัวเลือกในอาชีพการงานในระดับนานาชาติของเขา สำหรับข่าวต่อไปความเคลื่อนไหวของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังจากที่แข่งขันไม่อนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมเกมทุกเกมเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดนะครับบอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีประเทศอังกฤษนะครับมีแผนที่จะอนุญาตให้แฟนกีฬานะครับได้กลับมาชมเกมในสนามอีกครั้งหลังจากโควิด สิบเก้า นั้นเริ่มคลี่คลายลงไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการฉีดวัคซีนและก็ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงเรื่อยๆโดยรัฐบาลจีนนะครับเตรียมอนุญาตให้แฟนบอลกีฬาเข้าในสนามอีกครั้งตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปโดยจะอนุญาตให้ผู้ชมได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น คนหรือคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า ของสนามนั้นๆทั้งนี้นะครับหากแฟนบอลเนี่ยสามารถเข้าสนามได้แต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับตามที่วางเอาไว้เนี่ยซึ่งจะส่งผลให้ทันในนัดสุดท้ายของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้อีกด้วยซึ่งจากเรื่องนี้แล้วนะครับทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงเนี่ยที่ตอนนี้มีคะแนนนำรองจ่าฝูงร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เลสเตอร์ซิตี้อยู่ถึง สิบ คะแนนมีโอกาสสูงที่เกมนัดสุดท้ายของพวกเขาเนี่ยอาจจะได้ฉลองแชมป์ในสนามของตัวเองแบบมีแฟนบอลซึ่งเกมนัดสุดท้ายของแมนซิตี้นะครับจะเปิดรังอิติฮัดสเตเดียมรับมือการมาเยือนของเอเวอร์ตัน สำหรับข่าวต่อไปเบทแฟร์กำหนดราคาให้เบรนแดน โรเจอร์เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะได้เป็นกุนซือคนใหม่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในราคาแทงหนึ่งจ่ายหนึ่งไม่รวมทุนในช่วงที่ผ่านมานะครับโชเซ่ มูรินโญ่กุนซือคนปัจจุบันของสเปอร์ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องอาจจะโดนปลดออกจากตำแหน่งอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ภาคหลังเนี่ยมีผลงานที่เลวร้ายจนถึงขั้นแพ้ทั้งหมดห้าเกมจากหกนัดหลังสุดโดยบางกระแสบอกว่าบอร์ดบริหารยังให้โอกาสมูรินโญ่จนถึงจบฤดูกาลนี้แล้วค่อยจะมีการแยกทางกันส่วนอีกหนึ่งกระแสบอกว่ามูรินโญ่นะครับเตรียมเด้งเร็วๆนี้ทั้งนี้นะครับเบรนแดน โรเจอร์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนักตั้งแต่มาคุมเลสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า โดยปัจจุบันเนี่ยเขาพาทีมเป็นอันดับที่สามของตารางคะแนนซึ่งขณะก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวลือว่าบอร์ดบริหารของสเปอร์นั้นชื่นชอบฝีมือของกุนซือชาวไอร์แลนด์เหนืออย่างมาก สำหรับข่าวต่อไปทำไมเลสเตอร์ซิตี้จึงมีหัวใจสีน้ำเงินขาวในปี สองพันสาม นะครับมีการวาดภาพเครื่องหมายครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีด้วยชุดเยือนซึ่งจำลองการออกแบบเสื้อครั้งแรกชุดสีดำทั้งหมดเนี่ยมีสายสะพายเคมบริดจ์สีน้ำเงินที่โดดเด่นจากไหล่ขวาลงมาทางสะโพกซ้ายของเสื้อเป็นการบิดทันสมัยแบบทีมเหย้าครั้งแรกของสโมสรหลังจากที่มีการก่อตั้งสโมสรเลสเตอร์ฟอร์ดเลือกที่จะสวมเสื้อเชิ้ตที่มีสีน้ำตาลช็อกโกแลตครึ่งตัวสีน้ำเงินแคมบริดจ์กับกางเกงขาสั้นสีขาวกับถุงเท้าสีเข้มนี่คือสีของเลสเตอร์ซิตี้ในอดีตเก้าปีต่อมานะครับเลสเตอร์ซิตี้สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำเสื้อเชิ้ตสีขาวเนี่ยยังเป็นเสื้อตัวแรกที่ประดับถนนฟิลเบิร์สในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ก่อนที่จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีในการเริ่มต้นฤดูแรกของมิดแลนด์ลีกในปี หนึ่งพันแป พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับสโมสรได้ตัดสินใจใช้สีฟ้าและก็สีขาวของแคมบริดจ์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างคลุมเครือในปัจจุบัน แต่เลสเตอร์ซิตี้นั้นและก็ฟอสเซ่ต้องใช้ระยะเวลาถึง สิบสี่ ปีในการเลื่อนชั้นสู่ระดับสูงสุด หลังจากที่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสโมสรกลับมาใช้สีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีที่เข้มกว่าเดิม และก็เป็นสีขาว เนื่องจากผู้เล่นเนี่ยไม่ขัดแย้งกันเป็นตัวแทนของสโมสร ในการแข่งขันระดับภูมิภาคในช่วงสงครามชุดสีฟ้าและสีขาว สโมสรได้รับจดทะเบียนนะครับเป็นสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า จากนั้นนะครับเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ในระดับที่สองเป็นประวัติการณ์ถึง เจ็ด ครั้ง เคยเข้ารอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพถึง สี่ ครั้ง ชนะลีกคัพ สาม ครั้ง แล้วก็แข่งขันในยุโรป สี่ รายการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด เมื่อสโมสรเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาในทางกลับกันนะครับสโมสรได้รับความโดดเด่นด้วยตราสัญลักษณ์อย่างมากมาย ทั้งหัวของสุนัขจิ้งจอกภายในโล่สำหรับ เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงแบบที่ใช้ปัจจุบัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับแล้วก็ เจ็ดสิบสาม สโมสรได้มีการเปลี่ยนไปสวมสีขาวล้วน เป็นระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลได้รับแรงบันดาลใจจากยักษ์ใหญ่ของสเปนอย่างเรอัลมาดริดไม่ว่าผู้เล่นแบบแฟนๆจะมีการต่อต้านการตัดสินใจดังกล่าวทำให้เป็นปีเดียวนับตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ที่ทีมฟุตบอลของเลสเตอร์ซิตี้สวมเสื้อสีน้ำเงิน ก่อนการถือกำเนิดของทีวีสีการแข่งขัน เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศจะออกอากาศเป็นสีดำและสีขาว แต่เมื่อทั้งสองทีมนะครับที่มีสีเข้มเผชิญหน้ากันในงานที่เชิดหน้าชูตา ก็ต้องมีมาตรการต่างๆนำไปสู่การพ่ายแพ้ครั้งสุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโยนเหรียญตัดสินว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้นจะต้องสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะสีแดงของแมนยูหลังจากปี สองพันสิบหก นะครับเป็นสิ่งที่แฟนๆทุกคนทั่วโลกรู้จัก อย่างไรก็ตามนะครับประวัติศาสตร์ของเลสเตอร์ซิตี้กับการเชื่อมโยงของสโมสรในสีในปัจจุบัน กับสิ่งที่แฟนๆทุกทีมทั่วโลกรู้จักครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ